ให้มีสี
ให้มีสี
ให้มีทรัพย์สินเงินทอง
ให้มีทรัพย์สินเงินทอง
ให้เงินไหลกอง
ให้เงินไหลกอง
ให้ทองไหลมา
ให้ทองไหลมา
หาลูกหาหลาน
หาลูกหาหลาน
ให้อายุยั่งยืนนา
ให้อายุยั่งยืนนาน
น ตลอดกาลและนานเทิน
ตลอดกาลและนานเทอญ
ที่ให้พวกท่านเอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลใครเป็นเจ้าของบริษัทใครเป็นลูกจ้างประจำใครเป็นข้าราชการก็ให้บอกกับองค์ย่าและขอเลยเด้อขอพรกับท่านเลยพุทธังอนันตังธัมมังจัตตาวาพังสังฆังอนันตโตุ
สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม
บัดนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานขออัญเชิญองค์
ณโอกาสนี้บุญผลาก็ถือว่าโชคดีครับผมพาพี่น้องมาฟังเสียง
องค์ปู่องค์ย่าทุกพระองค์
หวีดร้องของ แมลงนานาชนิด
โดยเฉพาะองค์พ่อปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมาขออัญเชิญมา
ที่ภพภูมิ ของพ่อปู่แม่ย่าดินแดนวาจาสิทธิ์
อำนวยอวยพร ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานผู้มากราบไหว้ผู้มาบูชาให้อยู่เย็นเป็นสุข
ครับผม ดินแดนภพภูมิเมืองบาดาลของพ่อ
ความทุกข์ร้อนอย่าได้เกิดขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆงามให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาหาลูกหาหลาน
ของแม่ ครับ ของพ่อปู่แม่ย่านะครับเนาะ บรรยากาศ มื้อนี้ก็โดยประมาณ
จะได้ขาดสายเหมือนกับบ่อน้ำวังคำชนณบัดนี้ด้วยเถ
ก็ คึกคักพอสมควรเพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์
ิ
ครับผม
ดสาธุเอาเลย
มีสายบุญมาทำ
นะวางได้เลยดอกไม้ดอกพวงมาลัยจะพา
กราบสักการะทำบุญทำทานกันนะครับเนาะกับองค์พ่อปู่แม่ย่าโดยตรงเลยครับผม
ปักตรงนั้นแหละ
ประสงค์สิ่งใดกอธิษฐานจิตน้อมจิตน้อมใจ
เอาไว้เรือบาทน้ำคนละขวด
ครับผม เดินทางมาจากทางไกลคุณละครับ
อย่าเปลี่ยน
มัน
พวงมาลัยอย่าเพิ่งวางเรื่อง
เดินทางมาจาก
ของพวงมาลัย
กรุงเทพมหานครครับ อนุโมทนาสาธุครับ ให้เดินทางตลอดปลอดภัยองค์พ่อปู่แม่ย่าก็ให้คุ้มครอง
เออ ทำหมากทำภูปัจจัยบายสีดอกไม้ธูปเทียน
รักษาครับผม
ว่าไปหมดแล้ว
ในกรณีนี้ที่บุญผลาบ่ได้เอากล้องไปให้เพิ่นก็ถือว่าให้เกียรติครับผมเพิ่นมีข้าราชการที่
เอา ไปใส่ เพราะวันนี้ ถ้ามีกระเป๋ามา
ผู้หลักผู้ใหญ่มาพอสมควรนะครับเนาะก็ถือว่า
ท่านอย่าลืมบอกว่าย่ามีสวย
ก็บ่อยากให้เพิ่น
และ
รบกวน หรือว่า
ถ้าของคนเรามี
เก็บสิทธิ์ตรงนี้ไว้นะครับเนาะ
มานี่มามายืนเลยเดี๋ยว
ก็ถือว่าถือสิทธิ์
พาถวายพวงมาลัย
ซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผม
แต่แล้วจะเอาน้ำให้ คือเอาน้ำให้แล้วก็จบเลยก็ให้ท่านพาไปดู
เมื่อทางศรัทธาญาติธรรม เพิ่น
ใครมีพวงมาลัย
บ่ปรารถนาให้ทายเฮากะเอารอบๆก็พอเอา
พาย
บรรยากาศนำเสียงเพิ่นก็พอนะครับเนาะ
หัว
<coughs> สำนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วครับผม
อยากบอกแล้ว แล้วจะบูชาให้หรอกน้ำเนอะ สาธุ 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 พวกข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน มีนามในโลกมนุษย์นี้
พอจำกาผ้าดำเนินการครับผม กราบไหว้ขอพรสักการะองค์พ่อปู่แม่ย่าเมื่อ
เจ้าเหล่าลูกหลาน
จุดธูปจุดเทียนกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็เอามาปักตามกระถางที่กำหนดไว้นะครับท่าน
แม่ย่าศรีปทุมมา ให้แก่องค์แม่
บรรยากาศภพภูมิก็ถือว่า ท่านใดที่เคยมาแล้ว ก็จะรู้ดีนะครับเนาะ ถ้าท่านใดยังไม่เคยมาก็มีโอกาสก็แวะเวียน มาชมมีหม่องพักหม่อง นั่งเล่น หม่องปูเสื่อปฏิบัติธรรม หรือว่าจะมาค้างคืนก็ได้นะครับเนาะ สองมือสามมือหรือว่าเป็นอาทิตย์มาปฏิบัติธรรมทางวัดก็ยินดีต้อนรับ มาเอาภพเอาภูมิเมื่อมีเวลานะครับเนาะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต มาหาพ่อปู่แม่ย่า อันนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสหาโอกาสให้เจ้าของครับผม เวลาก็มีเท่ากันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันครับผม ก็ถือว่าสักครั้งหนึ่งซะในชีวิตเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญผลาถือว่าเป็นบุญบุญของบุญผลาเนาะครับเนาะที่ได้นำเสนอสิ่งดีๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมผู้ที่อยู่ช่างไกลที่ไม่สามารถมาได้นะครับ ครับก็เมืองน้ำกันเห็นน้ำกันไปนี่แหละครับพี่น้อง ครับ ครั้งหนึ่งถึงจะบ่มี โอกาสมากเห็นบุญผลานำเสนออยู่นี่ก็ถือว่าดีแล้วเนาะครับผม บ่มากก็บ่เป็นหยังครับเมื่อบ่มีโอกาส พ่อปู่แม่ย่าก็ระลึกถึงกราบไหว้จุดธูปจุดเทียนคุณละอยู่สถานที่ของเจ้าของ หรือ ผู้ที่มีฌานสามารถสัมผัสจิตสัมผัสฌานกับพ่อปู่แม่ย่าได้ ก็ถือว่าเป็นบุญเก่าเนาะครับ ถือว่าเฮาสะสมมาเป็นบุญเก่าเฮาครับ บางท่าน เห็นตั้งแต่อยู่ในคลิป น้อมจิตน้อมใจมากก็สามารถไปเข้าฝันได้เลยครับ ก็นั่นก็ถือว่าเป็นบุญเก่าไว้วาสนาเก่าเพิ่นไหลครับ ครับพอปู่แม่ย่ามาเข้าฝันบอกโตดีหรือว่าไปบอกโชคบอกลาภอันนั้นก็ถือว่าเป็นบุญเก่าของเพิ่นที่เพิ่นสร้างมาเนาะ
ลาภมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงเพื่อดำร่งคุณงามความดีต่อไปค่ะ
จะได้กลับมาใหม
คุณย่าจ๋า
ก็เอาเลยแล้วเอาถุงใส่ไป
คุณย่า คุณย่าโชว์ให้ลูกหลานเห็นหน่อยค่ะ
เอาทุกคนทุกคนนั่นแหละใครจะเอาก็เอาเลย ฉันเอามาให้แล้วล่ะ
ด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวังคำชนนะครับเด้อคำชะโนดสองครับพี่น้อง
มาต้อง เราจะบูชา
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืม
อ่ะ ประนมมือขึ้นลูกประนมมือขึ้น
ตักไปกราบไหว้สักการะหรือเมื่อมาแล้วก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามารถ ดื่มกินหรือว่าเอาล้างหน้าล้างตาเพื่อเป็นสิริมงคลครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อธิษฐานจิตเอา ให้พ่อปู่แม่ย่าเฮารักสมรักษาเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุข้าพเจ้าเราลูกหลานบริวารขององค์พ่อปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมา องค์พ่อปู่ขุนวังองค์แม่ย่านาคีเวียงทวยเทพเทวดาองค์ปู่นาคาองค์ย่านาคีแม่พระธรณีแม่พระคงคาบัดนี้ข้าพเจ้าเราลูกหลานจะขอบูชาน้ำหวานศักดิ์สิทธิ์อันมีฤทธิ์ขององค์ปู่องค์ย่าขอองค์ปู่องค์ย่าจงประทานพรอันประเสริฐให้เกิดแก่ข้าพเจ้าเราลูกหลานเกิดนิมิตหมายดีงามณบัดนี้ด้วยเถิดพุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตัง สังฆังนิมิตตังขอให้ข้าพเจ้าเราลูกหลานเกิดนิมิตหมายดีงามที่แท้จริงนะบัดนี้ด้วยเถิดสาธุเอาเด้อ เอาบานี้เอาเอานั่นเอากลวยใส่ กลวยกลวยใส่นี่ ใครจะเอาก่อนใครจะเอาทีหลัง เอาได้ก็ได้ให้กันเอาออกไปดีว่าขอออกขอขอก็เกิด ขอเออนั่นแหละเอา เอาเด้อ พุทธังเกิดธรรมังเกิดสังฆังเกิดเกิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาหาลูกหลานอย่าได้ขาดสายเหมือนกับบ่อน้ำวังคำชนณบัดนี้ด้วยเถิด ถ้าน้ำเต็มขวดรู้สึกว่าท่านจะมีวาสนาเยอะนะ พุทธังเกิดธรรมังเกิดสังฆังเกิดเกิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาหาลูกหาหลานอย่าได้ขาดสายเหมือนกับบ่อน้ำวังคำชนณบัดนี้ด้วยเถิด อ่าออกไปข้างนอกอีกก็ได้เนี่ยใกล้ๆเนี่ยห้องน้ำอ่ะ
เนี่ย
ข้างหลังนะข้างหลังน่ะ พุทโธเกิดธัมโมเกิดสังโฆเกิดเกิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้แก้วแหวนเงินทองสิ่งของอันมีค่าหลั่งไหลมาหาข้าพเจ้าเราลูกหลานอย่าได้ขาดสายเหมือนกับบ่อน้ำวังคำชนณบัดนี้ด้วยเถิด เหตุงานอย่างลูกหลานงานโรงงานบ่
พอจากขายของ
เออกะเดียทั้งสองแฟนกันบ่
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าจะกินอันนี้นะลูกหลานพ่อพอสะดุดตาสะดุดใจนี่
บ่มีบ่มีอันนี้เป็นวัดป่าคำชนบ่แม่นคำชะโนดคำชะโนดยังบ่เปิด
นี่ พอนี่เป็นให้เจ้าของละเอามาขายนี่
ขวดมันนั่นน้ำมนต์เอาน้ำเขานะ
แต่เขาเป็นสายพญานาคนี่
แต่ว่ามีบ่
ยายขาดน้ำ
มันไม่มีขวด
ประกันบ่
บูชาเขาเด้อ
สะอาด
ประกัน
แต่นึกถึงคนใส่ผู้เจ็บแค่
สะอาดบ่นี่
บูชาเลย
บ่สะอาดแล้วเนาะ
ด้วยน้ำ เพราะพญานาคท่านไปด้วยน้ำ
อืม เอานู่นไม่บาดเทนั่นมา
ผลไม้นี่เราต้องจำเป็นบ่
นั่นน่ะ เขาถวายแล้วเราก็
ไม่ต้องจำเป็นท่านจะถวายลูกสองลูกก็ไม่เป็นไรแต่ก็ขอให้สะอาดให้ล้างก่อน
เนี่ยเขาถวายแล้วเราก็อ๋อให้ให้ซักให้ล้างก่อนแม่นบ่
ขอ ล้างสะอาดก่อนหมากไม้ที่เขาซื้อมาอันไหนก็ได้แล้ว
ผลไม้
ถ้าถ้าดีสุดก็เก้าอย่างอะไรอย่างอันนี้อะไรอย่าง
อ๋ออันละหน่วย
เออธูปอย่าลืมว่าเก้าอย่าง ก็ตั้งจิตอธิษฐานตั้งนะโมสามจบแล้วก็กายวาจาจิตตังอหังวันทาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานขอกราบไหว้ขอบูชาขอให้ข้าพเจ้าเหล่าหลานมีโชคให้อยู่เย็นเป็นสุขความทุกข์ร้อนอย่าได้เกิดณบัดนี้ด้วยเถิดเอาแค่นั้นก็พอ ไม่ต้องเอายาวหรอก ทำไมท่านไม่เอาโทรศัพท์อัดเสียงเลย
พ่อ
โง่จังเลยอยู่ในเมืองอยู่ตาอยู่บ้านนอกยังรู้ล่ะ
นาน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 เห็นบ่
อยู่ในเมือง บ้านตาไม่มีหลักกิโลก็ยังรู้ล่ะอะไรมันง่ายอะไรมันสบาย จับกลวยหน่อยท่าน
จะกลวยเหรอคะ
กลัว
กลวยเจ้าของ
เออกลัวมันจะล่วงลง ทำไมจะมาจับกระบวยด้วยไม่ใช่อันนี้กระบวยอันนั้นกลวย
นึกว่านึกว่าจับกระบวย เออใช่
พุทโธเกิดธัมโมเกิดสังโฆเกิดเกิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้แก้วแหวนเงินทองสิ่งของอันมีค่าหลั่งไหลมาลูกหาหลานอย่าได้ขาดสายเหมือนกับบ่อน้ำวังคำชนนะแบบนี้ด้วยเถิดเดี๋ยวนี้การเงินดีแล้วนะ
จ้ะ
ไม่ยุ่งซะแล้วเดี๋ยวนี้ ฉันว่าเป็นคนหนึ่งนะ
ยุ่งไม่ยุ่งแล้วค่ะไปเงินล้าน
คน คนหนึ่งในตองอูคือข้านี่แหละ
ค่ะ
เจ้าของโรงงานเลยเนาะ
ค่ะ
ก็ลองดูที่เออเอาขวดไป
ค่ะ
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะจะเติมกระเป๋าให้
เจอมาแล้วอ่ะโอ้โอ้
เจิม
ที่คำชะโนดนี่เนี่ย
เอ้ยเจิมเจิมแล้วท่านชายยังไม่เจิมเดี๋ยวเจิมให้
ค่ะ
พุทโธเกิดธัมโมเกิดสังโฆเกิดเกิดด้วยนะโมพุทธายะ
น้ำเย็น
ขอให้ข้าพเจ้าเราลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขความทุกข์ร้อนอย่าได้เกิดขอให้เกิดเงินเกิดทองณบัดนี้ด้วยเถิด
จ้า จ้า สาธุพ่อบ่สบายอยู่จ้าอยากให้พ่อหายเร็ว
ก็เอารีบไปให้ได้ลูกหลาน
จ้า
ให้วางสิเด้อพุทธังหายธรรมังหายสังฆังหายหายณบัดนี้หายณบัดนี้ให้เอาน้ำใส่ท่านเด้อ
จ้า จ้า
ให้ว่าพุทธังหายธรรมังหายสังฆังหาย อย่าเอาไปเอาอย่างอื่น
จ้าขอบคุณค่ะ
พุทโธเกิดธัมโมเกิดสังโฆเกิดเกิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้แก้วแหวนเงินทองสิ่งของอันมีค่าหลั่งไหลมาลูกหลานณบัดนี้ด้วยเถิด
สาธุสาธุ เจ้าของกลับก่อนเด้อ
พี่เอรีบ
โอเค อ๋อโอเคโอเค
เออคนละคนละคนละขบวนบอก
เดี๋ยวไปส่งลูกหนูเด้อ
อืม พุทโธเกิดธัมโมเกิดสังโฆเกิดเกิดด้วยนะโมพุทธายะ เอายืนนี่ก็จะเอาเจิมกระเป๋าเจิมกระเป๋าให้แป๊บเดียว ถ้าท่านไม่เอาใส่นะใส่เจิมกระเป๋าให้แป๊บเดียว เอากระเป๋ามา เอาเดี๋ยวใส่หน้าอย่างนั้นเอาใส่หน้านะเปิดออกมาแล้วเดี๋ยวเอาเอานี้ออกมาเลย เอาใส่อันเดียวก็ได้เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเปิดได้แล้วเปิดได้ พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาหาลูกหาหลานนะบัดนี้ด้วยเถิดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้แก้วแหวนเงินทองสิ่งของอันมีค่าหลั่งไหลมาหาลูกหาหลานจะได้ขาดสายเหมือนกระบอกน้ำวังคำชนนะบัดนี้ด้วยเถิด พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะสิ่งใดองค์ปู่ว่าล่ำคำใดองค์ย่าว่าประเสริฐขอให้เกิดแก่ข้าพเจ้าผู้มากราบไหว้ผู้มาบูชาณบัดนี้ด้วยเถิดเอาคาถาคาถาคาถาขอรวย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 เฮงเฮงมามามาณบัดนี้ด้วยเถิด
สา
รวยณบัดนี้ด้วยเถิด รวย ไม่พูดเล่นหรอกลองดูไม่เชื่อ นะ ท่านไม่ได้พูดเล่นนะ อย่าลืมว่าอย่างนี้นะท่านย่าท่านว่าอย่างนี้ย่ามีกี่เสียน มีเท่าไหร่
ห้าเสียง
อาทิตย์หนึ่งมันมีกี่วัน
เจ็ดวัน
อ้าว
แล้วธาตุของคนมีเท่าไหร่ มีสี่ธาตุสี่ธาตุดินน้ำลมไฟ
สี่ อ๋อ
ท่านจำให้ดีนะมาคราวหน้า แล้วระวังให้ดี
โอเคขอบคุณค่ะมากค่ะ
โชคดีโชคดีโชคดี เดี๋ยวเอาเอาให้ลูกหลานลูกหลานแล้วก็ให้ให้ แล้วให้องค์ย่าประทานพรให้แก่บริวารที่ถวายทรัพย์ณบัดนี้ด้วยเถิด ใส่กระเป๋าเลยลูก
ใช่ถูกต้อง
อย่าลืมนะอย่าลืม มันมี มันมีห้ามีเจ็ดมีสี่แต่ให้มันเป็นสองคู่นะระวังให้ดี สามตัวให้มันเป็นสองคู่
อ๋อ
จำให้ดีๆ
เออพ่อจำไปถามนะ อันว่างหันล่ะอันเลขตัวเด็ดตัวดีนั่นแหละ ไอ้อย่าง เอฟ ซี หูนะโดนแล้วบ่ได้คุยกับ เอฟ ซี
อันคือคือจังซี่เด้อเพราะว่า
เว้ากับ เออครับผม
ในลักษณะเพิ่นมาเอาปูบ้านม่วงมาเอาเนาะแต่ว่าก็บ่แม่นดอกเด้เพิ่นมาขอกับย่าเพิ่นก็มาสวดมนต์อยู่นี่
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็ก็จำเพิ่นมาอัน ปูมาเอาหากรเพิ่นก็ได้สิบหกก็ได้สิบเจ็ดแล้วคนว่าบ่เอา
ครับ ครับ
แต่ยายอยู่งั้นเราได้สี่หมื่น
อืมครับผมครับ
เออแล้วว่าแล้วอันพระอาจารย์บ้านม่วงนี่เพิ่นก็ส่งไปหาลูกหาหลาน
ครับ
ทั้งหลายเพิ่นเพิ่นก็ว่าได้ผู้ละสามแสนสี่แสนอยู่แล้วเพิ่นมาถวายทางห้องน้ำให้เพิ่นอยู่บ้านม่วง
ครับ
ลูกศิษย์หลวง ลูกชายของหลวงปู่ฤาษีที่พระครูไปเฮียนเฮียนคำน้ำเฮียนคาถาน้ำนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
คือเป็นลูกศิษย์ของพ่อเพิ่น
ครับ
บ้านนี้เพิ่นมาเอาอยู่นี่
ครับ
เพิ่นมาเอาอยู่นี่แล้วเพิ่นก็เลยว่าพอว่าสั่นมาขอกับเพิ่นขอได้อีกว่าผมมาถวายอ่าถวายให้เพิ่นแล้วพันหนึ่งเพิ่นว่าบ่ได้หลายเด้ออันพระอาจารย์เด้อกูเป็นหยังพ่อโผดภายไป
ครับ ครับ
พอเพิ่นวางสั่นแล้วเพิ่นก็ว่ายามีจักเสียนกะที่เสนีก็ว่ามีหาเสียน
ครับ
แล้วอาทิตย์หนึ่งมีจักมือเพิ่นก็ว่ามีเกียรติมือแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ธาตุเฮามีเท่าไหร่มีธาตุสี่ธาตุเท่านั้นเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่หลายคำแต่ว่าปูผู้เพิ่นเอาให้เพิ่นเฮ็ดจังซี่น้ำเพิ่นเป็นเจ็ดแม่นบ่
ครับ เออครับ ครับน้ำเป็นเจ็ดครับ
น้ำเพิ่นเป็นเจ็ดแต่ว่ามือเพิ่นอยู่ที่เนี่ยมือเพิ่นเนี่ยน้ำ
ครับผมมือ คือคือคือกันกับเสียน
เออคือกับเสียนเออนี่เสียนเอาจำนวนเสียนด้วย
นับจำนวนเสียน ครับ ครับกับถาดมีถาดสี่
ธาตุสี่
ครับอันเจ็ดนี่มันจะใส่ก่อน
เจ็ดนี่มันมาจากอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมีจากมือ
อันเจ็ด อ๋ออาทิตย์หนึ่งมีจังมือ
เออ
ก็เลยเจ็ดเนาะ
เจ็ดเจ็ดมือจ้ะ
เจ็ดมือแล้วก็ องค์ยามีหาเสียน
หาเสียนแต่ว่าธาตุแต่เฮามีธาตุสี่
ครับ ถาด มีถาดสี่แต่ว่าวาง
เออดินน้ำลมไฟ
ยกยกมือหานิ้วนี่
แต่บาทนี่ปูเพิ่นมาเพิ่นมาโตเพิ่นนี่เป็นเกศพระแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ตัวมือนี่หานี่เพิ่นว่าเอาโลดเอาโลดท่านเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าคือคือสิบ่พลาดดอก
เออครับผม
เดี๋ยวเบิ่งมาเพราะว่าญาให้ปู
ครับ ครับ
บ่แม่นให้จำเด้อ
ครับผมครับ
จำได้ยินมาลอยออกมาเบ้า
นี่ เออ แม่นบ่เป็นจังซั่นบ่
เป็นจังซั่นเด้แต่ว่าปูนี่
อันโอ้ให้ให้ปูให้ปูติ
ปูบ้านม่วงมานี่ คือเป็น
อืมครับ
เว้าแล้วแล้วใกล้ชิดกับญากับปูคักแท้
เอางวดว่าหันก็แสดงว่าถือหลายตัวสั่นกัน
เพิ่นมาเอาคนบ่เข้ามาหลายมันฝนตก
โอ้ครับ
มีอยู่เจ็ดแปดคน
ครับ
ซุมนึงว่าบ่เอา
อ๋อครับงวดงวดว่าหันเข้าเต็มๆเลยแม่นบ่
เขาทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าเพิ่นบ่ให้สามตัวเด้เพิ่นให้สองตัว
บ่บ่ ให้สองตัว
เพิ่นบ่ให้สามตัวจักเทื่อ
โอ้แต่ว่าตอนเขามาบ่เห็นเนาะเพิ่นมาช่วง เขาบ่อยู่
โอ้ยบ่เห็นเพิ่นนี่ลอยเข้ามา
นะครับผมบ่เห็น โอ้ครับผมครับ
เว้าความนั้นมันเทศเพิ่นเทศม่วนม่วนแหละเพิ่นขอกับญา
เอ้ามาในอันที่ว่าไปไปได้ยินมานี่ได้ยินน้ำไผ่
อัน
มาน้ำเพิ่นบ่
นั่งกับเพิ่นนี่แหละแล้วกราบเพิ่นดิ กราบเพิ่นกับเพิ่นว่าพอพอจำมานี่ดูอาราธนาแน่ๆก็เลยอาราธนาศีลห้า
เออครับ ครับ
ราศีลห้าเพิ่นก็ให้ศีลห้าพอให้ศีลห้าแล้วแล้วรับศีลห้าแล้วบอกเออ
ครับ
ให้ให้ตั้งใจดีรับศีลห้าแล้วให้ครบเด้อศีลให้ฮอดมื้อแลงนี่อย่าเฝ้าเว้า
ครับ
อันเพิ่นก็เลยเปรียบเปรยเนาะว่าพอบ่มุสาดอกเด้อพอศีลข้อห้าได้บ่ผิดมุสาได้บ่มีเพราะว่าเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นตัดมาแล้วแม่ย่าบ่ปูตัดมาแล้ว
ครับ ครับผม
บ่มุสาเพิ่นบอกว่าบ่มุสาปูนเลยไปนอนปูนึงมักนอนเด้นอนเอา
อืมครับผมเออ
ปูเฒ่าเพิ่นก็ว่ามากับผู้บาอาจารย์เพิ่นเห็นนอนอยู่บนบาทเพิ่นลุกขึ้นมา
ครับ ครับเพิ่นมักฝัน ครับ
เพิ่นลุกขึ้นมาบัดเพิ่นสิหนีเพิ่นลาเพิ่นเฮ็ดจังซี่นี่
เออครับผม
เออตัวเพิ่นละเพิ่นเฮ็ดจังซี่นี่นิ้วมือเพิ่นให้หามือจังซี่ไปจังซี่นี่ อ่าหาก่อนก้อนพุ่นก็ได้น้ำเพิ่นเนาะพอว่าซั่นว่า อาทิตย์หนึงมันก็มีเจ็ดมื้อเนาะพอแต่ว่าโอ้มือผู้ใดมูมาถวายอันพญานาคบวงกบาทว่าซั่น
ครับ ครับ
มันเป็นลูกบางคนก็ว่าเป็นย่างออกอย่างนี้อย่างแม่ผินเนาะมันก็ย่างเป็นเลขศูนย์โอ้ศูนย์เจ็ดได้นั้นก็ถึกอีกงวดก็ได้
ครับ อืมครับ
ปู่บ้านม่วงมาเอานี่
ครับ
จักซื้อเพิ่นอย่างไรบ่จักเพิ่นพระอาจารย์อย่างดอก
<laughs> ก็บ่ บ่เป็นหยังสงวนชื่อเพิ่นซะ
เออว่าว่าที่ที่ว่ามาเอานี่บ่ผิดจักเทีย
ปู่บ้านม่วง ครับ
เข้ามาผิดบ่มีคือนั่นเพิ่นคือถือศีลสองร้อยยี่สิบเต็มเปี่ยม
ครับ อืมครับผมแม่น
คือว่าบ่มีตัวไผ
ครับ
ก็มุสาบ่มีบ่มีขาดศีล
ครับ ครับ
เพิ่นบ่วกหน้าวนหลังเพิ่นบ่เพิ่นสิตรงไปตรงมา
ครับ
คือองค์นี้เพิ่นก็เก่งเติบอยู่เพิ่นก็ได้มาหาเพิ่นละ
ครับผมครับ
บ่บ่เป็นซ้ำใดซ้ำหนึ่งดอก
ครับก็ขอบคุณพอจำได้หลายที่เว้าสู่กันฟังเนาะ
เออก็ขอบคุณหลายๆก็ลองเบิ่งเด้ออัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิขอย้ำหมองนี้สิหนึ่งหานี่คือเสียน
หาเสียน
เสียนยา
แม่ยานี่มีกี่มีจักเสียนเพิ่นถามเฮา
เนี่ยแม่ยาหาเสียน เออย้ำย้ำทีหนึ่งมีจักเสียนหาเสียน
มีจักเสียนก็เลยเห็นอยู่นี่นี่หาเสียนนี่เห็นแล้วเนี่ย
ครับบานี่ ครับผมเออหาเสียนเห็นแล้วเออครับผมหาเสียน
พวงมาลัยย่อยย้ำยางเนี่ย เออแต่อาทิตย์หนึ่ง
มาตอนนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมีจักมือเพิ่นถามเฮาเฮาก็ตอบว่ามีเจ็ดมือ
มีจักมือเอา อาจารย์มันม่วงถามจังซี่เออมีเจ็ดมือบานี่สี่เด้
ถามมันม่วงถาม ซีนี่มันมาจากธาตุคนธาตุมนุษย์
สี่ ถ้าถ้าเท่าดินน้ำลมไฟ
ดินน้ำลมไฟคือจบเท่านั้นเออ
อ๋อบาทเนี่ย ห้า เจ็ด
เจ็ด
แล้วก็สี่
สี่แต่มันอีกมีเกิดอย่างหนึ่งอีกอันบุญผลาที่ว่าฟังเด้อ
อ่า ครับผม ครับ
พอได้ไปแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานสาธุขั้นผู้ขาที่ได้โชคได้ลาภดีเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอาเพศให้เห็นบังดู
ครับ ครับผม
กับแจ้สองตัวกัดกันอยู่สองมือกับ สองคืนกับมือหนึ่ง
ครับ
กัดกันพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาบานนี่ก็เลยย่านเหยียบเข่าประตูเข่าเขาเปิดสวิงเข้าไปปั๊บมันจะเห็นโลด
อืมครับ เออ
ก็เลยว่าตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์แล้วอ่าสวดยอดพระการปิฎกไอ้ปิฎกแล้วก็มาสวดกำแพงเจ็ดสั้นแล้วก็มาสวดอันอันนั่น
ครับ
เมตตาหลวง
ครับ
เอออันมาสอนเมตตาหลังจบแล้วเริ่มเริ่มมาตั้งจิตอธิษฐานบอกตัวเพิ่นว่าคันคันลูกหลานที่มีโซ่คือที่เป็นข้อเป็นหยังกะย่าให้หนีซะเด้อมือนี้เพราะมันหลายมือย่านแมวมากัด
ครับอืม
พอดีไปดับเทียนอยู่ห้านพระปุ๊บ หนีเอาหลอด
อืมครับ
กับแก้กัดกันสองตัวเด้อ
ครับสองตัว
สองมือ
สองมือครับ
โอ้สองคืนสามมือ
เออสอง สองขึ้นสามมือ
แต่กับแก้ระวังมันมีสี่ขาดิ
ครับอืมครับ
สองตัวระวัง มันจะเป็นสิบเอ็ดบอกเลย
เอาตอนนั้นพ่อจำว่าพระวนาให้เกิดอาเพศให้เห็นเนี่ยเพิ่นก็มาแสดงให้เห็นตัว
ให้เห็น
อืมครับผมเนี่ย อืมอืมครับ
นี่ล่ะเห็นท่วมนี่ล่ะแต่ว่าแล้วแล้วให้พิจารณาเด้อแต่ว่า
ครับ
มั่นใจที่สุดคือว่าในในลักษณะเทวานี่ เพราะว่ามาอยู่นี่กับปฏิบัติพัฒถากเพิ่นเนาะการเงินการทองหยังก็ได้น้ำเพิ่นเนี่ยเพิ่นเอาให้แต่กระเป๋าที่ก็เป็นบุญ
ครับ ครับ
บุญ เอ่อบารมีฐานเพิ่นบารมีฐานพระครูเพิ่นพระครูเอกชัยนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้นี่เฮาก็มีบารมีฐานนำเฮาบ่ได้ขอดอกขอเจ้าเฒ่าย่างนี้เขาก็กลับคืนใหม่คือเก่า
ครับ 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 ครับผม เออครับผมครับ
เออแม่นบ่ล่ะแต่ว่าก็ได้ถวายเพิ่นคือเก่า
ครับแม่น ครับ
บ่ได้ผิดได้พลาดจักเทื่อดอก ความว่าขาดเขินนี่บ่มีแต่ว่าเบิ่งเบิ่งแล้วแล้วในคำสนนี่แม่ยานี่ที่ผิดพลาดไปเพิ่นว่ามันสิดังสิโด่งสิดังเพิ่นบ่ให้ดังเด้ให้ค่อยเป็นค่อยไป
เออบ่ให้ดัง บ่บ่ให้สร้างแห้ง
เออบ่ บ่บ่บ่ให้ดัง
ให้สร้างค่อยๆอืม
เออไปค่อยๆแต่ว่าบัดมามาหนักทีนี้แต่วุ่นมารถบ่มีบ่จอดเด้อ สิเอาทันบ่ลอยๆดิแม่ยาลอยปั๊บเอาเลยดิเอาบัดเผลอ
เออครับผมเออครับผมครับเอา
เออ เอาจังซั่นล่ะเด้อ
เออครับขอบ
ไอ้พิจารณาเด้ออันอัน
ขอบขอบคุณพ่อจำหลายๆครับผมครับ
สายสายของของบุญผลาเด้อ
ครับผมครับ
คันคันจังไดจังนึงกะมาเล่นน้ำเนื้อ
ครับครับผมครับขอบคุณพ่อจำหลายๆครับผมสาธุครับผมครับ
เนาะ สา โอ้ว่าที่บ่ให้
ครับ
บุญผลาก็ให้อดปัญญาอดอดบ่ได้บ่ว่า
เอออดอดบ่ได้เลยหายซะ
ให้เด้อ
ครับผมสาธุสาธุ
เพราะว่าก็บ่ลงบ่ดังดอกเพิ่นก็บ่ให้ดังดอกผู้ละคนก็มัก
ครับผม เออครับ ครับผม
ผู้ละคนบ่จ้างจ้ำนี่บอกบ่ถึกดอกก็บ่เอา เด้อ
ก็
จ้างจะเดียจนเวียดอกตัวกูว่าหลายเที่ยแล้วก็จ้อยแล้ววันว่า